ทุกย่างก้าวของการพัฒนา พลังงานคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนวิถีชีวิต เศรษฐกิจ และความก้าวหน้าของประเทศไทย กรมธุรกิจพลังงาน กระทรวงพลังงาน เป็นหน่วยงานหลักในด้านการกำกับดูแลด้านการค้าและสำรองน้ำมันเชื้อเพลิง กำหนดควบคุม พัฒนามาตรฐาน ด้านคุณภาพ ความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งศึกษาวิจัย พัฒนาข้อมูล และองค์ความรู้เผยแพร่สู่ประชาชน ด้วยวิสัยทัศน์ที่แน่วแน่ เป็นองค์กรกำกับดูแลตามมาตรฐานสากล พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจพลังงาน มุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านอย่างยั่งยืน ดำเนินงานตามพันธกิจหลัก สาม ประการ หนึ่ง Stability สร้างความมั่นคง บริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงให้มีความเหมาะสม มีเสถียรภาพ เพียงพอต่อความต้องการใช้ และสามารถรองรับสภาวะวิกฤตด้านน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง Standard ยกระดับมาตรฐาน พัฒนาและกำกับดูแลการค้า การสำรอง มาตรฐานคุณภาพ และความปลอดภัยของธุรกิจพลังงาน เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคและประชาชน สาม Competitiveness สร้างความสามารถในการแข่งขัน พัฒนากฎหมายให้ทันสมัย สนับสนุนธุรกิจพลังงานด้วยนวัตกรรม และเสริมสร้างความรู้ด้านพลังงานแก่ผู้ประกอบการและประชาชน กรมธุรกิจพลังงาน มุ่งมั่นเดินหน้า พัฒนาสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูงบนฐานดิจิทัล พร้อมก้าวสู่การเปลี่ยนผ่านพลังงานด้วยความมั่นคง และยกระดับธุรกิจพลังงานเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เราพร้อมขับเคลื่อนธุรกิจพลังงาน มุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านพลังงานอย่างยั่งยืน เพื่อคนไทยทุกคน กรมธุรกิจพลังงาน กระทรวงพลังงาน